หมอหลายหมอค่ะก็บอกว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เป็นผลจากวันนี้มันจะไปแสดงอีกสิบสี่วันข้างหน้าอาจจะเป็นกลางเดือนหรือว่าสิ้นเดือนนี้ที่เราจะเห็นยอดผู้ติดเชื้อจากสถานการณ์การคลายล็อกค่ะนั่นหมายความว่าเราทุกคนยังต้องการ์ดไม่ตกกันนะคะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะอย่างเช่นเรื่องของการฉีดวัคซีนอัปเดตสั้นๆว่าวันนี้กรุงเทพมหานครนะคะฉีดวัคซีนครบสองเข็ม สองจุดสาม ล้านคนหรือคิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้นแหละค่ะตั้งเป้าสิ้นปีนี้กรุงเทพก็จะฉีดให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าภาพรวมสถานการณ์คงที่หรือว่าดีขึ้นแบบนี้ไม่แน่นะคะว่าต้นเดือนหน้าอาจจะมีการคลายล็อกอื่นๆเพิ่มเติมเพราะศบคเนี่ยเขาเปรยออกมาแล้วใช่ไหมว่าเราจะต้องยึดหลักโควิดฟรีค่ะสามข้อนี้มีอะไรบ้างเช่นหนึ่งด้านสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยต่างๆร้านอาหารต้องสะอาดต้องมีความทำความสะอาดทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงระบบปรับอากาศอะไรต่างๆต้องเตรียมพร้อมต้องคลีนสองพนักงานทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบโดสค่ะอ่าหรือเคยติดเชื้อมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนหายเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เข้ามาทำงานได้นะคะซึ่งทางร้านเนี่ยก็ต้องมีการจัด เอ ที เค ตรวจพนักงานทุกสัปดาห์และสามค่ะประชาชนมุมนี้มีเสียงสะท้อนเยอะมากนะคะว่าจะทำได้จริงไหมและจะเหลื่อมล้ำหรือเปล่าเพราะตามกฎระบุเอาไว้ว่าถ้าคุณจะไปใช้บริการร้านอาหารร้านเสริมสวยไปตัดผมคลินิกเวชกรรมสถานเสริมความงามคุณต้องหนึ่งแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนครบสองเข็มค่ะคุณฉีดกันไปเยอะยังอย่างที่บอกอย่างเอาแค่ในกรุงเทพตอนนี้ครบสองเข็มฉีดไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเดือนหน้าจะทันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องอาจจะมีบางคนที่ไปได้และบางคนไปไม่ได้สองอาจจะต้องมีประวัติการติดเชื้อมาก่อนในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนและหายแล้วอ่ะคุณเข้าใช้บริการได้และสุดท้ายตรวจ เอ ที เค ผลเป็นลบไม่เกินเจ็ดวันค่ะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งในสามข้อนี้ถึงจะไปใช้บริการตามห้างหรือว่าร้านอาหารต่างๆได้อย่างที่โอบอกแหละค่ะว่าพอกฎอันนี้ออกมาแล้วแววว่าจะมีผลบังคับใช้หนึ่งตุลาคมนี้หลายคนก็เริ่มมองแล้วว่าเรายังไม่พร้อมหรือเปล่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำไหมเพราะหนึ่ง เอ ที เค อยากให้ทุกร้านตรวจพนักงานอยากให้ประชาชนตรวจทุกวันจะหาจากไหนอ่ะใครเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้หรือการจะหา เอ ที เค ราคาถูกนะปัจจุบันนี้ยังหาแทบไม่ได้เลยถูกไหมอ่ะคุณบอกสิบอกโอ้หน่อยว่าไปซื้อกันที่ร้านตอนนี้ราคาเท่าไหร่ใครรับผิดชอบในส่วนนี้หรือสองอย่างที่บอกจะเข้าไปใช้บริการร้านต่างๆต้องฉีดวัคซีนครบโดสอย่างกรุงเทพฉีดไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนก็อาจจะไปเข้าไม่ได้อย่างโอเนี่ยไม่ทันละหนึ่งเพราะว่าถ้าเขาบังคับใช้กฎนี้หนึ่งตุลาคมโอเนี่ยไปฉีดวัคซีนเข็มสอง สิบสามตุลาคมนั่นแปลว่าโอก็จะไปตัดผมไม่ได้นะคะในต้นเดือนหน้าอย่างเงี้ยแล้วโอเชื่อว่าหลายคนอาจจะลำบากกว่าโอแหละยาแรงแต่ว่าจะทำได้จริงไหมอันเนี้ย เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน โอเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมกับกฎตรงนี้นะคะ และที่สำคัญเลยคือเรื่องของการฉีดวัคซีนครบโดสอาจจะไม่ได้เป็นตัวการันตีว่ายอดผู้ติดเชื้อจะลดลงหรือว่าจะดีขึ้นนะคะ เพราะมีหลายประเทศที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วค่ะว่าฉีดวัคซีนไปเกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเลย อย่างเช่นที่อิสราเอลฉีดไฟเซอร์ด้วย แต่สุดท้ายพอเดลต้ากลับมาระบาดเขาก็ควบคุมการระบาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนอาจจะไม่ใช่ตัวการันตีตรงนี้ หรือมองใกล้หน่อยภูเก็ต มีข้อมูลมานะคะบอกว่าภูเก็ตค่ะ เปิดไป สี่ วันมีผู้ติดเชื้อ เก้าร้อย กว่าคน เปิดหมายถึงว่าหลังจากมาตรการคลายล็อกนะคะ เออ สี่ วัน หนึ่งถึงสี่ กันยายนเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบหก คนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราทราบกันดีว่าภูเก็ตนะคะ มีการฉีดวัคซีนน่ะสองเข็มมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรใช่ไหมก่อนที่เขาจะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่ว่าสุดท้ายก็มีการติดเชื้ออยู่ดี เอาไม่อยู่นะคะอันนี้ก็แสดงให้เห็นเนาะว่าแม้จะฉีดวัคซีนครบสองเข็ม แต่ว่ามันก็ต้านการระบาดไม่อยู่ ยังคงมีผู้ติดเชื้ออยู่ ข้อมูลนะคะจากทางหมอทีนะคะ ก็บอกเหมือนกันบอกว่าประชาชนเนี่ยยังต้องระมัดระวังอยู่นะ เพราะว่าถ้าคลายล็อกวันนี้จะเริ่มเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อประมาณช่วงปลายเดือนกันยายนนี่แหละค่ะ ข้อมูลนี้มาจากทางคุณหมอธีระวรธนารัตน์นะคะ เป็นคุณหมอของคณะแพทยศาสตร์จุฬา ก็โพสต์นะคะ บอกว่าตอนนี้เราปลดล็อกขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อของเรายังเกินหมื่น มีโอกาสจะเห็นผลกระทบชัดเจนปลายกันยายนนี้ ถ้าเราตัดการระบาดไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ หนึ่ง รัฐต้องขยายการตรวจคัดกรองให้ครอบคลุมและทั่วถึง และ สอง ค่ะจะยั่งยืนที่สุดก็คือปรับการใช้ชีวิตธุรกิจร้านค้าต่างๆ จะต้องเปิดแบบเน้นความปลอดภัย ลดระยะเวลาในการเข้าใช้บริการ ลดจำนวนคนลงนะคะ ลดจำนวนครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปเพื่อที่จะให้ปลอดภัยมากที่สุดค่ะ เราถึงจะเดินหน้าต่อไปได้เนาะ ที่โอพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ แค่จะบอกว่าแม้เราจะฉีดวัคซีน ไม่ว่าจะฉีดครบโดส ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน จะไฟเซอร์ โมเดอร์นา ซีโนแวค หรือว่าแอสตราไม่ได้เป็นตัวการันตีเลยนะคะ ว่ายอดผู้ติดเชื้อจะลดลง เพราะว่าเราก็รู้แล้ววัคซีนเนี่ยมันกันตาย มันไม่ได้กันติด สิ่งสำคัญที่จะมีผลว่าเราจะต้องล็อกซ้ำไหม ก็คือสุขอนามัยส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ เราทุกคนลองเช็คกันดูดีๆนะคะว่า ตอนเนี้ยเราหย่อนยานไปบ้างหรือเปล่า อย่างเช่น อันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> ส่วนตัวเองนะคะ ไปซื้อของจากข้างนอกมาไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม เอามาถึงบ้านปั๊บต้องมากถึงขั้นแช่น้ำสบู่ล้างเลยนะคะเออพูดปั๊บนี่พี่ตั๊กก็ฉีดมือทันทีเลยนะคะ ถูกต้อง อันนี้ต้องทำนะคะ เราต้องล้างทุกอย่างก่อนจะเก็บ คุณทำหรือยัง แตะลิฟต์ใช้ข้อศอกแตะก็จริงอยู่ แต่แตะเสร็จแล้วอ่ะ เชื้อติดตรงนี้ คุณเคยคีนแอลกอฮอล์ตรงศอกคุณไหม เพราะสุดท้ายสมมติมันปะที่โต๊ะที่อะไรอ่ะ มันก็อาจจะมีเชื้อปนอยู่ได้ตลอดเลย เราทำหรือเปล่านะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากสองชั้นไหม คุณหมอเตือนตลอดนะคะว่าชั้นเดียวไม่พอแล้ว เว้นระยะห่างไปกินข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ย เออเราห่างกันพอไหม มันควรหรือยังนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเราต้องปรับเปลี่ยน ถ้าเรายังทำเหมือนเดิม วันนี้กาดเรายังตก ว่าไม่ต้องให้ใครมาบอกหรอกค่ะ สุดท้ายต่อให้เราฉีดวัคซีน แต่จำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังสูง และเราก็อาจจะกลับมาล็อกดาวน์ซ้ำ ซึ่งโอว่านั่นเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คลายล็อกเริ่มต้นแล้ว สิ่งสำคัญที่คนอยากจะเห็นเหมือนกันก็คือว่าคลายล็อกแล้ว ประเทศเดินหน้าได้ต่อ ไม่ต้องให้ใครมาบอกนะคะว่าเราต้องทำยังไง มันอยู่ที่ตัวคุณนี่แหละค่ะ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อมันอาจจะเพิ่มขึ้น หรือมันอาจจะลดลงก็ได้ ซึ่งมันอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละค่ะ